จ้า เริ่มจะหิวแล้วจ้า สิกลับบ้านแล้วนะ แต่ว่าหังหิว เติมของหวานก่อน
ข้าวเหนียวหน้ามะเกลือ ไม้ละ 10 บาทค่ะ
ไม้ละ 10 บาท
ก็มีนะคะ เก๊กฮวย มะตูม กระเจี๊ยบนะคะ
เอา 50 บาทค่ะ
ได้จ้า ไม่ต้องห้านะ แปด แล้วก็ขนมตาลก็กล่องละ 20 กล่องเล็ก 10 บาท กล่องใหญ่ 20 บาท
อันนี้ขนมอะไรคะ
ขนมข้าวเหนียวหน้ามะเกลือ
จ้า ขอลงคลิปหน่อยนะคะ
อันนี้น้ำอะไรอะ
ขนมไทยๆ ค่ะ ขนมไทยๆ อยู่ที่ตลกบาท เอานี้ด้วยค่ะ มีน้ำอะไรบ้างคะ
มีมะตูม เก๊กฮวย กระเจี๊ยบค่ะ
เอาเก๊กฮวยแก้วหนึ่ง จ้า ขนมเป็นตาแซ่บบ่นี่ ขนมเป็นตาแซ่บบ่